ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ ถมหลุมฟุตติ้งก็ได้แค่ นิดเดียวนะครับ ได้ประมาณ1 2 3 4ได้ประมาณ4หลุมนะครับผมถมหลุมฟุตติ้งนะครับหลังจากผ่านไปชั่วโมงหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง เท่าไหร่ละ เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนนะครับ 10:31 นาทีนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 10:31 นาที หลุมฟุตติ้งก็ถมได้ประมาณแค่นี้นะครับผม ก็ยังเหลืออีก หลุมข้างหลังอีกเยอะนะครับ อีกเยอะ น่าจะ เสร็จช่วงประมาณตอนบ่ายนะครับ ช่วงประมาณตอนบ่าย โอ้ โอ้เจอตรงนั้น พื้นที่มันแคบด้วยนะครับผมมันก็ทำให้แมคโครทำงานลำบากสักหน่อยนะครับผม เพราะว่าพื้นที่นี่มันต้องค่อยๆขยับนะครับผม ขยับ แรงไม่ได้นะครับขยับเร็วไม่ได้เพราะว่ามันจะไป ชนเสาชนเหล็กนะครับผมมันก็จะลำบากสักหน่อยนะครับ พื้นที่มันเขามีไม่เยอะนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเสร็จตอนบ่ายนะครับ ก็หลังจากถม หลุมฟุตติ้งไปแล้วนะครับไม่รู้ว่า เขาจะให้ทำอะไรต่อนะครับแต่คิดว่าน่าจะเสร็จตอนบ่ายนะครับ ตอนเช้าไม่น่าจะเสร็จนะครับผม อาจจะได้ขุดบ่อพักส้วม อีกก็ได้นะครับ เพราะว่าเห็นบ่อพักส้วมนะครับ วางอยู่ตรงนั้น4ท่อนนะครับผม น่าจะได้ขุด นี่คิดไปเองนะครับผมเขาไม่ได้บอก <laughs> มีรถถอยมาเอาแบบ บ้านเราก็มีนะครับผมแบบบ้านเราก็มีนะครับ แต่มัน จะเป็นแบบเหล็กนะครับผมมันจะเป็นแบบเหล็ก มีแบบเสาด้วยนะครับแล้วก็มีนั่งร้านให้เช่าด้วยนะครับ มีแบบเหล็ก แบบเสา <coughs> แล้วก็นั่งร้าน ครับ มีพร้อม เอาไว้ให้เช่านะครับ ใครอยากเช่าก็ ใช้รถ มาเอาเองนะครับมา ใครอยากเช่าก็ ใช้รถมาเอาเองนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกก็ติดต่อมาได้ครับ ก็เดินไปเดินมาถ่ายแต่แมคโครอย่างนี้นะครับผมก็เลย ก็ไม่มีอย่างอื่นให้ถ่ายนะครับ พื้นที่ก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม เดินไปเดินมาถ่ายแมคโครนี่แหละ โอ้ ตาย มันเหล็กเขางอไปละ ก็ต้องได้หลักเหล็กเสาใหม่ซะแล้ว เหล็กงอแล้วเนี่ย ถ้าจะไปขุด บ่อพักส้วมด้านหลังนะครับผมทางเดียวที่จะเข้าได้ก็คือทางนี้นะครับทางที่ผมยืนอยู่นะครับผม ก็เป็นทางที่กว้างที่สุดนะครับแล้วก็ ต้องถมดินใส่หลุมข้างๆอีกนิดหน่อยนะครับแมคโครก็จะเข้าได้ นะครับ ตอนเอาดินขึ้นกับตอนเอาดินลงก็ แตกต่างกันพอสมควรนะครับ ใช้เวลาสักหน่อยนะครับ เวลาเอาดินลง เพราะว่ามันต้องคิดก่อนนะครับผมว่า เราจะเอาดินลงจุดไหนนะครับมันถึงจะทำให้แมคโครเดินไปได้นะครับผม ต้องคิดซะก่อน อากาศก็ ร้อนอยู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ เหงื่อผมแตกหมดแล้วเนี่ย นี่ขนาด10 โมงครับ แดดไม่ออกด้วยนะครับมีเมฆบังอยู่นะครับอากาศยังร้อน ก็ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ